บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม ซานียันข้อที่สองในเรื่องของอามานทางใจนะ ที่เราจะเรียนต่อไปเนี้ย บทที่ว่าด้วยเรื่องอามานการอิบาดะห์ทางใจ อิบาดะห์สิ่งที่เราทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแง่ที่มานั้นมีสอง สองทางคือหนึ่งภายนอกแล้วก็ภายใน ภายในคือทางใจนั้นทางใจก็มีจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญข้อแรกที่เราเรียนกันมานั่นคือความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ สานียันวันนี้ข้อที่สองอัจเตาบะตุการเตาบะห์ การกลับเนื้อ การกลับตัวการกลับใจ กลับเนื้อกลับตัวการกลับตัวกลับใจเนี่ยเตาบะห์ แปลว่าการกลับตัวกลับใจ วาญิบะตุนอะลัดดาวามการเตาบะห์นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่วาญิบ อะลัดดาวาม โดยความจำเป็นดาวามโดยตลอดอะลัดดาวามโดยตลอดเวลา ทุกสถานการณ์วันไหนเดือนไหนการตะบัดตัวก็ถือเป็นวาญิบ วัลวูขึ้นใหม่วัลวูกูอฟิซซัมบิ การตกอยู่ในบาป มินตับอิลอินซานถือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ คอลิกอลอินซานุฎออีฟามนุษย์ถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อน คืออ่อน ในการที่จะเอาชนะ นัฟซูของตนเองแล้วก็ชนะชัยฏอน ต้องมีความพลาดพลั้ง นั่นคือ นิสัยโดยตอบีอะห์ธรรมชาติของมนุษย์คือข้อนี้ พร้อมที่จะตกอยู่ในบาป ถ้ามนุษย์ ไม่ใช่นบีที่มะอ์ซูมแล้วนั้นทุกคนมีบาป กุลลุบนุอาดัม คัตตออูน มนุษย์ทุกคนที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่นบีไม่ใช่รอซูลนั้น ทุกคนต้องพร้อม ที่จะต้องตกอยู่ในความผิดจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะ มีความผิดไม่มีใครที่มะซูมที่บริสุทธิ์ถูกรักษาตนจากความผิดได้ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์สร้างมาเป็นแบบนี้เลย เพราะมนุษย์นั้นมีสองปัจจัยทำให้ตกอยู่ในความผิดได้หนึ่งมีนัฟซู อารมณ์ไฟต่ำชักนำให้เขาสิ่งที่ไม่ดีสองศัตรูภายนอกมีชัยฏอน แต่ข่าวดีคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความรักความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ทรงเปิดให้มีการตะบัดตัว ความผิดถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่การผิดปกติคือผิดและไม่ยอมไม่ยอมตะบัดตัวนั่นคือผิดปกติ ผิดแล้วต้องให้รีบตะบัดตัวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีม วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุบนุอาดัมคัตตอคัตตออุคัตตออุน มนุษย์ทุกคนนั้น คัตตอตกอยู่ในการทำความผิดคือมีโอกาสจะทำความผิดมีผิดทุกคนละ จะน้อยจะมากอยู่แค่นั้นเอง ไม่มีใครที่ไม่ใช่นบีแล้วการันตีว่าจะไม่ผิดไม่มี แต่ประเด็นสำคัญคือวะค็อยรุวะค็อยรุลคัตตออีนคนผิดที่ดีที่สุด อัตตาอิบูนคือคนที่ตะบัดตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษนี้รายงานโดยอิหม่ามติรมิซีอันนี้สำคัญมากเลย ในเมื่อทุกคนมีโอกาสที่ที่จะตกอยู่ในความผิดคือมีโอกาสที่ทำผิดได้ทุกคนแหละ ดังนั้นเมื่อผิดแล้ว ประเด็นที่มีความสำคัญคือผิดแล้วก็คือแก้ไขเปลี่ยนแปลงผิดแล้วก็ตะบัดตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปว่า เราลัมตุซนิบูหากพวกท่านไม่ทำความผิดหากพวกท่านไม่มีบาปง่ายๆหากพวกท่านไม่มีบาป ลาซะฮะบัลลอฮุบิกุม อัลลอฮ์ก็จะ ทำให้พวกท่านนั้นหายไป ลาซะฮะบัลลอฮุบิกุมอัลลอฮ์จะให้พวกท่านนั้นหายไปหมดไป อัลลอฮ์ก็จะให้พวกท่านหายไปล้างไปสลายไปละลายหมดไปนั่น วะลายาอะบิเกาเมน และพระองค์ก็จะทรงนำอีกกลุ่มชนหนึ่งมา ยัซนะบูนะ โดยที่เขาทำบาป งงไอ้ทำไมล่ะ หากไม่ทำบาปอัลลอฮ์จะล้างไปแล้วก็เอาคนอีกอีกคนกลุ่มหนึ่งนั้นมา นำมาทำมาแล้วก็ให้เขาทำบาป ฟายัสตัฆฟิรูนัลลอฮ์ และเขาเพื่อที่เขาจะได้อิสติฆฟาร์ สารภาพผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟายัฆฟิรุละฮุม ซึ่งพระองค์ก็จะทรงอภัยให้กับเขา อันนี้ความหมายลึกเลยนะ หากพวกท่านไม่หากมนุษย์เนี่ย หากพวกท่านหากพวกเจ้าไม่ทำความผิด ไม่ผิดเลย อัลลอฮ์ก็จะ ให้พวกท่านนั้นสลายไปให้หมดไปให้หมดไป ให้ล้มหายตายจากไปให้หมดไปจากโลกนี้หากพวกเจ้านั้นไม่ทำบาป และอัลลอฮ์จะให้พวกท่านหมดไปล้างพวกเจ้าหมดไปเอ๊ะมันเป็นแบบไหนนะ ความหมายที่แท้จริงมันคืออะไร และพระองค์ก็จะนำเอาอีกกลุ่มชนหนึ่งมา ให้เขาทำบาปแล้วก็ตะบัดตัวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายในที่นี้ไม่ได้หมายความไม่ได้หมายความว่าให้เราทำบาปกันไม่ได้แบบนี้นะ แต่เข้าใจว่าอ๋องั้นทำบาปไม่ใช่นะแต่ความหมายคือ ความหมายคือให้ตะบัดตัว ในเมื่อว่าทุกคนนั้นจะต้องบาป ถือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือถ้าผิดแล้วต้องตะบัดตัวนั่นคือความหมาย เพราะเมื่อเขาได้ตะบัดตัวแสดงว่าอ๋อพอเขาได้ตะบัดตัวแสดงว่าเขา อีหม่านก็เชื่อว่าเราเป็นพระเจ้าเขา เขาเสียอกเสียใจเขา <coughs> ขอโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตะบัดตัวคือการขอโทษอัลลอฮ์นะ ในความผิดที่ผ่านมา นั้นเข้าใจหะดีษนี้ให้ถูกต้องความหมาย ไม่ได้หมายความว่าให้เราทำให้เราทำบาปไม่ใช่ถ้าไม่ทำบาปแล้วอัลลอฮ์จะทำลายเราไม่ใช่ แต่ความหมายคือ นัยยะในที่นี้คือให้เราตะบัดตัว เพราะว่าบาปยังไงก็ต้องมีเข้าใจไหม เมื่อมีบาปแล้วก็คือให้ได้มีการตะบัดตัวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นต่อมาคำถามคือ คำว่าตะบัดตัวกับคำว่าอิสติฆฟาร์มันต่างกันอย่างไรอ่ะใครตอบได้ไหม ความหมายโดยรวมนะคำว่าตะบัดตัว คำว่าอิสติฆฟาร์เนี่ยความหมายโดยรวมแล้ว คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละคล้ายกัน
คือฟอ
แต่มันมีส่วนที่มันต่างกันใครตอบได้ไหมว่ามันต่างกันอย่างไรเนี่ย
คือ
อ่ะมันต่างกันอย่างไรเตาบัต เนี่ยใช้คำว่าเตาบะตนอัตเตาบะ ส่วนหะดีษนบีกล่าวว่าฟายัสตัฆฟิรูคืออิสติฆฟาร์
ว่านี่คือการ อ่าศาสนา แต่ว่าคือ
ต่างกันอย่างไร วะตูบูอิลัลลอฮิญะมีอาในอัลกุรอานก็จะกล่าวไว้พวกท่านจงตะบัดตัวกับอัลลอฮ์โดยทั้งทั้งหมดในบาปที่พวกเจ้าได้ทำ บางอายะก็ได้กล่าวว่ากุลิสตัฆฟิรุลลอฮ์
อิสติฆฟาร์เนี่ยคือด้วยปาก คือการกระทำด้วยปาก
มาชาอัลลอฮ์ ฮะอะไรได้ปะ
อิสติฆฟาร์ อิสติฆฟาร์การกระทำด้วยปาก
มาชาอัลลอฮ์อิสติฆฟาร์คือ ลิ้นในกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมนั่นแหละนะยะ ทำไมต้องเป็นมหดีทุกทุกครั้งเลยเนี่ย แล้วตะบัดตัวคืออะไรอ่ะมาแล้วมาดีอันอิสติฆฟาร์คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมที่มันต่างกัน
ว่าตัวคือเราต้องคือการกระทำของเรา
ตะบัดตัวคืออะไรนะ
แต่ว่าตัวคือ
ทำบาปหรือทำอะไร
ใจ ไม่ทำไม่กลับไม่กลับไปทำอีก
ไอ้วะตะบัดตัวคือเลิกทำบาป ตาบ้าคือกลับ เตาบ้าคือกรรมกลับนี่กลับตัวเนี่ยเข้าใจไหม จากเดินไปผิดเดินทางผิดกลับหันหลังกลับนั่นแหละคือตะบัดตัว อันนั้นคือข้อที่แตกต่างกัน นั่นแต่ความจริงคือคำว่าเตาบัตก็คือทั้ง เลิกแล้วก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นั่นแหละ และถ้ากล่าวถึงอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็คือการ ลิ้นกล่าวแล้วก็เลิกความผิดนั่นแหละโดยรวมๆแล้วแต่เมื่ออยู่ถ้ามันอยู่ใกล้กันแบบนี้ เหมือนคำว่าอิสลามกับคำว่าอีหม่านความหมายโดยรวมนั้นเหมือนกัน แต่ถ้ามันอยู่ใกล้กันอันนี้อิสลามอันนี้อีหม่านแสดงว่าแยกกันนิดหนึ่งอิสลามก็คือ อิสลามรุกลอิสลามห้าประการอีหม่านคือรุกลอีหม่านห้าประการ ในที่นี้ก็เหมือนกันเลย ถ้าเตาบะห์แล้วก็อิสติฆฟาร์อยู่ใกล้ๆกันความหมายนั้นจะแยกกันนิดหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นคำโดดๆอยู่ก็ถ้าเตาบัตก็แสดงว่าอิสติฆฟาร์ด้วยนั่นแหละอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วก็ตะบัตตัว อ่ะนั่นคือ สิ่งที่มีความสำคัญนะ ประเด็นต่อมา วะตะวะตะซิรุตเตาบะห์และการประวิงเวลาในการตะบัตตัว
อืม อืม
ยังคงความผิดอยู่แบบนั้นไม่ยอมเลิก วัลอิสรอรุ อะลัซซัมบิ และการยังคงอยู่ ในการทำความผิดนั้น ไม่ยอมเลิก ข้อต่ออนถือเป็นความผิด หะดีษนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ทำบาปทำบาปไม่ใช่นะแต่ความหมายคือให้ตะบัตตัวไม่ได้ให้ทำบาป เพราะว่าโอกาสที่ บาปจะเกิดขึ้นในความเป็นมนุษย์มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน จะน้อยจะมากแค่นั้นเอง ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาดูกัน ในครั้งต่อไปนะว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรแต่วันนี้ให้เราได้รู้ว่าอ๋อ บาปมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วแต่สิ่งที่ใหญ่กว่าบาปคือตะบัตตัว ตะบัตตัวกับอิสติฆฟาร์ความหมายโดยรวมเหมือนกัน แต่มีความแตกต่าง คือถ้าอิสติฆฟาร์คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีม ถ้าตะบัตตัวคือการเลิกการถอนจากความผิดอันนั้น วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ได้เลย